สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะ ลูกค้าค่ะสวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะพอดีว่ามี คนจะมาช่วยไลฟ์ด้วยนะคะ วันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีอีกคนหนึ่งสวัสดีทั้งสองกล้องเลยครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีทั้งสองกล้องเลยนะคะทักทายกันนะคะ
เห็นไหมครับ Talui Tamtawan สู้แม่จันไม่ได้เลยครับดูคนดูแม่จันคืนหนึ่งเป็นร้อย
คนดูแม่จันตอนนี้ก็ไม่เยอะมากนะคะไม่ต้องเยอะก็ได้นะคะขอแค่แบบว่า
ขอแบบว่าช่วยซื้อ
ใช่ช่วยซื้อนะคะไม่ต้องเยอะก็ได้นะคะแต่ว่าขอแค่ซื้อทุกคนคนละใบก็ยังดีนะคะ กระจูดนะคะจะได้ดังนะคะแล้วก็จะได้มีคนไปใช้นะคะ
เก้าอี้ยังตัวเดียวอะครับ
เก้าอี้เหรอคะแม่จันทำท่าเขินนะคะค่ะแม่จันทำท่าเขินค่ะแม่จันนึกว่า
ไม่ต้องเกิน
มีดารามาเมื่อกี้นะคะตกใจหมดเลยนะคะนึกว่าดาราจะมาดูกระจูดนะคะ เจมส์เมลเก้าอี้ตัวที่เข้าอยู่เดียว เราจะมาสวัสดีค่ะ Talui Tamtawan สวัสดีกล้องนี้ด้วยนะคะสวัสดีกล้องนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตามมาดูห้องไลฟ์ห้องสตูดิโอการไลฟ์ของแม่จัน
อ๋อสตูดิโอแม่จันรกมากเลยนะคะเพราะว่าอาทิตย์นี้นะคะจะต้องเคลียร์ของออกจากบ้านให้เยอะมากที่สุดนะคะ
เนื่องจาก
เนื่องจากจะมีงานแต่งงานไม่ใช่ของแม่จันนะคะของน้องสาวนะคะของน้องสาวนะคะ
ครับ
ค่ะ
ขอให้สมาชิก กลุ่ม ผ้าไทย
ผ้าไทยใช่ผ้าไทย
มาแสดงความยินดีกับน้องสาวคุณแม่จัน
ค่ะขอบคุณค่ะ
ให้สมาชิกแฟนคลับ Talui Tamtawan ด้วยนะครับ นี่นะครับกระจูดแม่จันเป็น
เป็น
เศรษฐกิจพอเพียง
ใช่
เป็นอะไรอีก เป็น 4.0
กระจูดคือชีวิต
เป็นกระจูดคือชีวิต ชีวิตของคนทำกระจูดคนขายกระจูดนี่นะครับคือตัวอย่างที่ดีตัวอย่างหนึ่งของ คนสู้ชีวิต
ใช่ค่ะ
คนทำกระ
กระจูด 20ไอ้แม่จัน2018
อ๋อแม่จัน 2018นะ
ใช่ไม่ใช่แม่จัน2018ค่ะ2018นะคะ
แม่จัน2018นะครับนี่คือตัวอย่างหนึ่งนะครับของการใช้ชีวิตอิสระการกลับมาอยู่ที่บ้านเพื่อจะมาดูแล พ่อแม่
ค่ะ
ลูกๆครอบครัว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ขาย
แล้วก็ขายด้วยนะคะแล้วก็โปรโมทกระจูดด้วยไปในตัวด้วยนะคะไม่คิดว่าตอนแรกก็ไม่คิดว่ากระจูดจะขายดีแบบนี้นะคะ
ครับ
ก็เลย ลองทำแบบเบาๆดูนะคะแต่ไม่คิดว่าผลตอบรับกลับมาจะดีขนาดนี้นะคะขอบพระคุณมากเลยจริงๆนะคะลูกค้าที่อุดหนุนนะคะไม่คิดว่าจะขายดีแบบนี้นะคะแล้วก็ขาย ไปได้เกือบจะ หลายประเทศแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะส่วนมากก็จะไปต่างประเทศเยอะมากนะคะ
ครับ ครับเนื่องจากว่ามือถือสื่อสารนอกจากว่า เด็กๆจะเล่นเกมจะเล่นโซเชียลมีเดียจะเล่นเฟซจะเล่นไลน์คุณแม่จันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีตัวอย่างหนึ่งของการใช้มือถือให้เป็นประโยชน์ในการประกอบอาชีพ อย่างพอเพียงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็น มือถือสื่อสารที่ Talui Tamtawan ชื่นชมมาตลอด แล้วก็ถ้าไม่ติดอะไรก็จะพยายามดูไลฟ์ของแม่จันแล้วก็ช่วยเม้นช่วยแชร์มาตลอดด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ เพราะว่า เคยมี Talui Tamtawan เนี่ยเข้ามาเยี่ยมนะคะ แล้วก็ทีนี้ก็ทำความรู้จักกันนะคะ แล้วก็จะเข้ามาดูไลฟ์เกือบตลอดเลยนะคะ ถ้าว่างใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ทีนี้
<laughs>
เรามาสัมภาษณ์ไลฟ์กันหน่อยหนึ่งว่าความเป็นมาของ
ได้ค่ะ
การ กำเนิดการเอา Facebook มาไลฟ์ขายกระจูด
ค่ะ
มีที่มาอย่างไงครับ
เริ่มจากตอนนั้นใช่ไหมคะเราก็จะเห็นว่า การไลฟ์สดเนี่ยมันจะมีขึ้นมาเยอะแล้วไลฟ์ขายเสื้อผ้าขายรองเท้าขายเครื่องสำอางไม่ว่าจะอะไรก็คือจะมีการไลฟ์สดใช่ไหมคะ
อืม ครับ
แล้วทีนี้เนี่ยจันนะคะเน็ตหายเหรอคะ
เน็ตหายเน็ตหายเครื่องนี้
try to อ๋อ
ไทยทูโกไลฟ์
ค่ะแล้วก็ทีนี้ก็แล้วก็ทีนี้จันก็จะเริ่มนะคะเริ่มจากการที่เราก็มองหาว่าเราจะเอาอะไรมาไลฟ์ดีโดยที่เราไม่ต้องลงทุนเยอะ
ครับ
นะคะถ้าเราไปลงทุนเสื้อผ้า ลงทุนเครื่องสำอางลงทุนเราก็จะต้องมีต้นทุนเยอะนะคะแต่ว่ากระจูดเนี่ยเป็นพืชที่อยู่รอบตัวเรานะคะซึ่งเราเกิดมากับกระจูดนะคะ
ครับ
เราก็เกิดมากับกระจูดเราก็จะรู้ดีว่ากระจูดเนี่ยมันเป็นมายังไงเราก็จะสามารถอธิบายลูกค้าได้นะคะ
ครับ แล้วมันเป็นมายังไงอะครับ
กระจูดใช่ไหมคะ
ครับ
กระจูดเป็นมายังไงเหรอคะ
ครับ
ตั้งแต่จำความได้เกิดขึ้นมานะคะกระจูดก็มีมาอยู่แล้วนะกระจูดมีมาอยู่แล้วจันตอนนี้31ปีนะคะ31ปีนะคะเกิดมาถึงก็เห็นกระจูดมาแล้วแต่ว่าวิวัฒนาการกระจูดเนี่ยจะเป็นมาเรื่อยๆนะคะเริ่มจากการสานเสื่อปูโต๊ะเสื่อปูนอนอะไรแบบนี้ค่ะเป็นลายสองเริ่มจากการเป็นลายสองนะคะเริ่มจากการเป็นลายสองขึ้นมานะคะลายสอง
ปูเสือนี่เสือนี่คือศาสตร์ไหม
ใช่ศาสตร์นะคะถ้าภาษาใต้ก็เรียกศาสตร์นะคะถ้าภาษากลางเรียกเสื่อนะคะ
เออศาสตร์ ครับ
แล้วทีนี้ก็มันก็จะเริ่มพัฒนาการมาเรื่อยๆนะคะตอนจันอยู่สักประมาณ14 15 14 15เนี่ยมันก็จะเริ่มมีแล้วนะคะกระเป๋ากระจูดเป็นกระเป๋าเป็นกระบุงเป็นกล่องมันก็จะเริ่มมีมาเรื่อยๆเป็นรองเท้าเป็น กระเป๋าเดินทางอะไรก็มีนะคะแต่ว่า เรายังไม่ได้
ไม่ได้พัฒนาปรับปรุงรูป่แบบ
ใช ปรับปรุงรูปแบบใช่
ให้มันทันสมัยทันยุค
ใช่ค่ะ
วัยรุ่นขึ้น
ใช่ค่ะแล้วทีนี้พอมา2018นะคะ
ครับ
มันก็อาจจะมีแบบยุคที่แบบว่ามีการพัฒนามากขึ้นนะคะมากขึ้นี
ม อิทธิพลของมือถือสื่อสารเข้ามาเกี่ยวข้อง
ใช่ ใช่ค่ะ
จนทำให้
กระจูดสามารถพัฒนาได้ไกลมากนะคะก้าวไกลมากเลยจริงๆค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้ก็เราก็จะพัฒนากระจูดเนี่ยไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆโดยที่
หมายถึงพัฒนารูปแบบ
ใช่รูปแบบ
แปรรูปผลิตภัณฑ์
ใช่ค่ะ
ในรูปแบบต่าง
ใช่ค่ะ มีหลายอย่างมากนะคะ กระจูดมีหลายอย่างนะคะ อันนี้หมวก อันนี้หมวก อันนี้หมวกค่ะ อันนี้หมวกนะคะ หมวกนะคะ อันนี้เป็นเสื่อปูโต๊ะนะคะ เป็นเสื่อปูโต๊ะ แล้วก็ของใช้เยอะมากนะคะ เสื่อปูโต๊ะนะคะ เจกันก็มีค่ะ เจกันเห็นไหมคะ เจกันเราก็มีนะคะ เจกันเราก็มีนะคะ กระเป๋าเนี่ยก็คือเป็น basic ไปแล้วนะคะ กระเป๋าเนี่ยเป็น
ๆอ๋อกระเป๋าเบสิกไปแล้ว
กระเป๋านี่เป็น basic ไปแล้วที่เราจะทำขึ้นมา แต่ว่าเราจะพัฒนารูปแบบนะคะ เหมือนเราจะมีรูปแบบมาเรื่อยๆนะคะ รูปแบบมาเรื่อยๆนะคะ กระจูดเนี่ยเราจะมีรูปแบบมาเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่า
มีนี้ด้วยครับนี่คืออะไรครับ
อันนี้เหรอคะ อันนี้เหรอคะเป็นสำหรับไว้ถ่ายรูปนะคะ นาทีทอง
นาทีทอง
เป็นคำพูดที่จันใช้อาจจะใช้ติดปากมานะคะ เพื่อเป็นการดึงดูดลูกค้านะคะ ที่สำหรับมาดูกระจูดแม่จันนะคะ
ครับ
เราก็จะต้องมีการพัฒนาการขาย ถ้าสมมติว่าเราอยู่กับที่
ครับ
ลูกค้าก็จะเบื่อนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการพัฒนาการขายขึ้นเรื่อยๆนะคะนี่เป็นพัดนะคะ พัดกล่องกระดาษเช็ดชู่
อ๋อ
มีหมดค่ะมีหมดนะคะ
เยอะแยะเลยครับ
กล่องกระดาษเช็ดชู่ก็มีนะคะ เสื่อปูโต๊ะอะไรก็มีนะคะ เป็นอ่างแมวนะคะสำหรับแมวนอนก็มีค่ะ กระบุงใส่เสื้อผ้ามีกล่องใส่เสื้อผ้ามีนะคะ รองเท้าก็ยังมีเลยค่ะ
อ๋อรองเท้ามีด้วยเหรอครับ
รองเท้ามีแต่ว่ารองเท้าเพิ่งจะส่งไปให้เขาขายที่อิมแพคนะคะ
อ๋อตอนนี้มีงานอยู่ที่ Impact ทราบว่า
ใช่
มี หลายกระจูดไปเปิดบูธอยู่ที่
ใช่ใช่
Impact เมืองทองธานี
ใช่ค่ะ แล้วก็แต่ละบูธเนี่ยเขาจะเป็นโอท็อปหมดเลยนะคะ จะเป็นโอท็อปหมดเลยนะคะ
ครับ
ลูกค้าค่ะ จะเป็นโอท็อป4ดาว4ดาว5ดาวหมดเลยนะคะ ที่ไปขึ้นกับ เมืองทองได้นะคะ เพราะจะต้องผ่านการคัดเลือกจากจังหวัดถึงจะไปได้
แต่ผมชื่นชอบกระจูดแม่จันตรงที่ว่าไม่ต้องไปไหนอ่ะอยู่บ้านก็ขายได้อ่ะทำไงอ่ะ
อ๋อ
<laughs> ตรงเนี้ยมันเก่งมากเลยอ่ะ
ที่จริง ไม่คิดเหมือนกันนะคะ ไม่คิดว่ากระจูดจะอยู่บ้านแล้วก็ขายได้นะคะ ดีที่ว่ามีลูกค้าให้การตอบรับดีมากก็คือเราสามารถขายได้นะคะ
มีแฟนคลับเยอะเลยใช่ไหมครับในกลุ่มอะไรนะผ้าไหมไทยอะไร
ตอนนี้แหละคะก็มี ใช่ผ้าไหมแหล่งรวมผ้าไหมนะคะ
กลุ่มแหล่งรวมผ้าไหมก็คือ
แหล่งรวมผ้าไหมแล้วก็มีผ้าไทย
ท่าน
ลาย
ท่านผู้ใหญ่ทั้งหลายผู้ใหญ่ใจดีที่อุดหนุนกระจูดแม่จันเอาไปเป็นเครื่องประดับประกอบการแต่งตัวชุดไทย
ใช่ เยอะ ใช่ค่ะ ใช่
สวยๆงามๆใช่ไหมครับ
เยอะมากค่ะ เยอะมากนะคะ ขอบพระคุณมากเลยจริงๆที่อุดหนุนนะคะ ถ้าไม่มีลูกค้านะคะ จันก็ไม่สามารถอยู่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องขอบคุณลูกค้ามากนะคะ ที่อุดหนุนของไทยแล้วก็ใช้ของไทยนะคะ
ข้อดีในการกลับมาทำ กระจูดแม่จัน2018ที่บ้าน อ่ะยกตัวอย่างข้อดีให้เพื่อนๆฟังหน่อยครับว่า
ยกตัวอย่างข้อดีใช่ไหมคะข้อดีข้อที่1เลยนะคะสำหรับจันนะคะ
ครับ ครับ
ข้อดีข้อที่1ของจันก็คือว่าเราสามารถเพิ่มรายได้ให้กับชาวบ้านนะคะ นี่คือข้อสำคัญเลยนะคะ
เพิ่มยังไงครับ
สมมุติว่าจันขายดีใช่ไหมคะ จันขายดีเนี่ยลูกค้าของจันเนี่ยซื้อของจันเยอะนะคะ
ครับ ครับ
แล้วทีนี้เนี่ยชาวบ้านก็จะได้มีรายได้เพิ่มขึ้น เพราะจะได้มีงาน เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ งานจะมาเพิ่ม
แล้วเกี่ยวอะไรกับชาวบ้านครับ
เพราะว่าจันมีงานจันก็ต้องเอาไปให้ชาวบ้านสานใช่ไหมคะชาวบ้านผลิตขึ้นมาชาวบ้านผลิตขึ้นมาแล้วก็มาให้จันจันก็เป็นคนขายนะคะจันก็เป็นคนขาย เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวบ้านจะได้มีงานก็คือไม่ขาดมือเลยนะคะไม่ขาดว่าเดือนนี้ฉันจะมีรายได้ไหมฉันจะได้สานไหมอะไรแบบนี้นะคะ
เพราะว่าแม่จันขยันไลฟ์ครับไลฟ์ทั้งกลางวันไลฟ์และกลางคืน
ที และตั้งกลางคืนใช่ค่ะและตั้งกลางวันและตั้งกลางคืนนะคะ แล้วข้อดีข้อที่สองของเราก็คือว่า เราได้อยู่บ้านเราได้อยู่บ้านนะคะ
ครับ
แล้วก็ทีนี้เราก็ได้ดูแลลูก ดูแลลูก
ครับ
ดูแลพ่อแม่นะคะ
ครับ
แล้วข้อดีข้อที่สามของเราก็คือว่า เราจะได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะได้
ได้อะไร
ใช้เวลาใช้เวลาใช้เวลา
อยู่กับครอบครัว
อยู่กับครอบครัวนะคะ มากขึ้นนะคะ อยู่กับลูก จากการที่เราต้องไปทำงานนอกบ้าน เราก็มาอยู่ในบ้านนะคะเพื่อที่จะ
ครับ ครับ
ทำงานที่เราคิดว่าตอนแรกเราไม่ได้มองเห็นคุณค่าของกระจูดนะคะ ตอนนั้นเป็นการที่เราไม่ได้เห็นคุณค่าของกระจูดเลย
ครับ
เพราะว่าเราคิดว่าเราเกิดมากับกระจูด เราก็ไม่คิดว่ากระจูดเนี่ยมันก็คือชีวิตของเราได้ แต่ว่าตอนนี้กระจูดมันก็คือชีวิตของเราไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าคะจันก็ขอฝากด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ให้ลูกค้าเนี่ยช่วยหนุนกระจูดนะคะ
ครับ
เป็นงาน งานหัตถกรรม
หัตถกรรม งานฝีมือ handmade
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ดีไซน์แล้วแต่จินตนาการของ
ใช่ค่ะ
ผู้สาน
ค่ะ
หรือว่า ตามแบบที่ลูกค้าต้องการ
ใช่รับแบบที่ลูกค้าต้องการนะคะ
รับออเดอร์ตามแบบด้วยไหม
รับหมดเลยค่ะ รับหมดนะคะ แต่ว่าเราก็จะต้องดูก่อนว่าแบบนี้เนี่ยจะมีคนสานได้ไหม เพราะว่าคนสานตอนนี้นะคะ เป็นวัยรุ่นเหมือนจันเนี่ยที่จะสานแบบนี้นะน้อยมากนะคะ ลูกค้าขาน้อยมาก ส่วนมากจะมีคนอายุเยอะเท่านั้นที่จะ
ผู้เฒ่าผู้แก่
ใช่ที่จะสานได้ทักทายสวัสดีค่ะ วันนี้มี Talui Tamtawan นะคะ มาไลฟ์กับจันด้วยนะคะ พอดีว่า Talui Tamtawan เนี่ย มาเยี่ยมใช่ไหมคะ
ครับ
มาเยี่ยมแล้วก็มาไลฟ์ด้วยทั้งกล้อง Talui Tamtawan แล้วก็กล้องแม่จันนะคะ
ครับ
ฝากติดตามนะคะ ลูกค้าค่ะฝากลูกค้าของจันด้วยติดตาม Talui Tamtawan ด้วยนะคะ
ครับฝากแฟนคลับ Talui Tamtawan นะครับดูไลฟ์กระจูดแม่จันนะครับ
ค่ะ
Talui Tamtawan ยืนยันเลยนะครับว่าแม่จันนี้เป็นคนขยันแล้วก็ กระจูดแม่จันนี้ครับราคา
ไม่แพง
ไม่แพงนะครับราคาจับหาซื้อหาจับต้องได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับแม่จันนี้สบายครับไปรษณีย์มารับถึงบ้านเป็นรถๆเลยครับ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าดูจากโพสต์แม่จันนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ เพราะว่าเราจะมีแบบ เขาเรียกว่าอะไร ไปรษณีย์ช่วงนี้นะคะจะมีไปรษณีย์เคอรี่นะคะ มาเสนอเพราะว่าเราส่งของเยอะด้วยนะคะ เราส่งเยอะ
อ๋อมีเคอรี่เข้ามาเสนอด้วยโอ้สุดยอดเลยครับ
เสนอด้วยค่ะมาเสนอให้เรา
นี่เห็นไหมครับ
มาเสนอเองนะคะ โดยที่เรา
ชีวิต ของกระจูดแม่จัน อยู่กับบ้าน มี ผู้บริการมาสนับสนุนอย่างผู้จัดส่งสินค้าจัดส่งของ นอกจากไปรษณีย์ไทยแล้วยังมีเคอรี่ยังเข้ามาอีกนะครับ เห็นไหมครับ
ใช่ค่ะ
ว่าถ้าทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งที่จริงและก็จัง
ใช่ค่ะ
จะทำให้ชีวิตสมบูรณ์ครับ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นฝากด้วยนะคะฝากทุกคนเลยนะคะที่กำลังมองหาอะไรก็แล้วแต่นะคะให้ลูกค้านะคะลูกค้าของจันนะคะมองหาอะไรก็ได้ที่อยู่รอบตัวของตัวเองนะคะและคิดว่า อะไรก็ได้ที่เราคิดว่าเรารู้จักเขาดีพอให้รู้จักเขาดีพอแล้วก็เราสามารถให้คำตอบเขาได้นะคะว่าสิ่งนี้ มันเป็นมายังไงนะคะ เพราะฉะนั้นให้ดูสิ่งรอบตัวของเราที่เราคิดว่าเราสามารถทำได้นะคะทำให้ดีที่สุดนะคะเหมือนกับจันที่มองกระจูดจันไม่คิดว่ากระจูดนะคะจะมาทำให้จันถึงจุดนี้ได้นะคะให้จันมีเกือบจะทุกอย่างนะปัจจุบันนี้นะคะก็คือกระจูดนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนดูสิ่งรอบข้างของตัวเองอะไรก็ได้แล้วแต่นะคะให้เป็นแรงบันดาลใจเหมือนกับที่จันได้นะคะจันไม่ได้สบายมาตั้งแต่เกิดนะคะจันก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่มีความลำบากมาตั้งแต่เกิดนะคะแต่ว่าความสบายเราสามารถสร้างเองได้นะคะความสุขสบายเราสามารถสร้างเองได้ความรวยก็เหมือนกันเราสามารถสร้างเองได้แต่จันก็ไม่ได้รวยนะคะขอแค่แบบพอมีพอกินก็พอนะคะ
สนุก ครับนี่นะครับคือเศรษฐกิจพอเพียงกระจูดคือชีวิตชีวิตของคนทำกระจูดขายกระจูดนะครับด้วย สื่อโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook นะครับต้องขอบคุณคุณมาร์คด้วยนะครับมาร์คซักเคอร์เบิร์กแห่ง Facebook ที่สร้าง
<laughs> ใช่ใช
Facebook ขึ้นมาให้แม่จันได้มีการประกอบอาชีพที่บ้าน
่ อยากเจอคุณมาร์คมากเลยนะคะ
ผมก็อยากเจอครับ
<laughs> อยากเจอมากเลยอยากเจอคุณมาร์คนะคะเผื่อว่าไลฟ์ของเรานะคะไปถึงคุณมาร์คนะคะฝากบอกคุณมาร์คด้วยนะคะว่าอยากเจอมากเลยนะคะอยากเจอคุณมาร์คมากเจ้าของ Facebook อยากจะถามว่าคิดมาได้ยังไงให้มี Facebook ขึ้นมาเนี่ยอยากเจอมากๆเลยจริงๆนะคะ
ครับ ลองค้นหาสืบประวัติคุณมาร์คดูจาก Google ครับ
เดี๋ยวจะลองเดี๋ยว
ว่า มาร์คสร้าง
Facebook มาได้อย่างไร
Facebook มาเพื่ออะไรสร้างมาได้ยังไงแล้วก็เจริญเติบโตจนแบบโอ้โห ล้นโลกได้ยังไง
ใช
นะครับ
่
ตอนนี้ลูกค้าต่างประเทศสั่งไปส่งไปที่ไหนบ้างนะคะ
ตอนนี้ที่ส่งนะคะที่ต่างประเทศตอนนี้นะคะที่มีลูกค้าดูอยู่ตอนนี้ก็คือออสเตรเลียนะคะออสเตรเลียญี่ปุ่นนะคะออสเตรเลียญี่ปุ่น อเมริกาอังกฤษค่ะ
โอ้ไกลไกลเป็นลูกค้าคนไทยหรือลูกค้าต่างชาติ
ตอนนี้นะคะ ก็เป็นลูกค้าคนไทยนะคะที่
ที่อยู่ต่างประเทศ
ใช่ค่ะเขาอาจจะมีแบบไปเสนอต่างประเทศได้เขาอาจจะมีบริษัทของเขาที่อยู่ที่โน่น
อ๋อก็คือรับซื้อจากแม่จันแล้วก็ไปขายต่อ
ใช่ค่ะ ใช่ไปขายต่อใช่ใช่ค่ะ
ในต่างประเทศ ครับแล้วก็มีเคอรี่เข้ามาสนับสนุนในการจัดส่ง
จัดส่งไปรษณีย์ด้วยนะคะไปรษณีย์จะใช้ไปรษณีย์เป็นหลักนะคะเพราะ
อ๋อไปรษณีย์ด้วย ไปรษณีย์ส่งต่างประเทศด้วยครับ
ส่งค่ะไปรษณีย์ส่งต่างประเทศแต่ว่าไปรษณีย์เราจะต้องเช็คก่อนนะคะเช็คปลายทางก่อนว่าปลายทางเนี่ยจะสามารถส่งได้ไหมนะคะไปรษณีย์สามารถส่งได้ทั่วโลกก็จริงแต่ว่าเราจะต้องเช็คว่าเมืองที่อยู่เหมือนวันก่อนจันก็มีประสบการณ์การส่งไปรษณีย์ค่าส่งเยอะมากแพงมากค่าส่งเกือบจะเป็นแสนนะคะ
อ๋อ ค่าส่งแพงกว่าค่ากระจูดอีกใช่ไหมครับ
ค่าใช่ค่าส่งแพงกว่าค่ากระจูดอีกจันก็ส่งนะคะแต่สุดท้ายนะคะพอไปอยู่ที่สุวรรณภูมิของก็ต้องตีกลับมาหาจันเพราะว่าเมืองที่เขาอยู่ไม่สามารถส่งได้
เพราะ อืมครับ
ที่อังกฤษที่อังกฤษมันเป็นเกาะเกาะหนึ่งนะคะที่อังกฤษนะคะแต่ว่าไม่สามารถส่งไปได้นะคะก็เลยต้องตีกลับมา หาจันอีกรอบหนึ่งแต่ว่าการส่งสินค้าในรถนั้นนะคะก็ทำให้จันมีประสบการณ์สำหรับการส่งไปเมืองนอกมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นจันจะต้องเช็คก่อนว่าเมืองนั้นนะคะส่งไปได้หรือเปล่ามีไปรษณีย์ส่งหรือเปล่าจะต้องเช็คจากไปรษณีย์ให้เรียบร้อยก่อน ตอนนั้นจันก็ไปเช็คแล้วแต่ว่าเขาไม่ไปรษณีย์ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นเกาะที่เขาอยู่เป็นเกาะ
ครับ
เพียงเขาก็คิดว่าเป็นอังกฤษ
ครับ
เขาก็คิดว่าไปได้แต่พอไปสุวรรณภูมิที่สุวรรณภูมิเนี่ยเขาสามารถบอกได้ว่าไม่สามารถไปได้เพราะว่ามันเป็นเกาะ
ครับ ครับ
ค่ะ ตอนนั้นส่งทุเรียนไปด้วยนะคะลูกค้าอยากได้ทุเรียน
โอ้โห
ลูกค้าอยากได้ทุเรียนอยากได้เงาะอยากได้
<laughs>
เงาะอยากได้กระโทนนะคะก็ส่งให้จันก็ซื้อส่งให้ลูกค้านะคะแต่ว่าไม่สามารถส่งได้ต้องตีกลับมาหาจันหมดเลยนะคะ
อืม ทีนี้ลองเช็คเคอรี่ดูครับว่าเคอรี่สามารถส่งได้เมืองไหนบ้างประเทศไหนบ้าง
เคอรี่ใช่ไหมคะ
ครับ
ยังไม่เคยเช็คกับเคอรี่นะคะส่ง
อ๋อฝากเคอรี่ด้วยนะครับ
เมืองนอก <laughs>
ช่วยเช็คให้กระจูดแม่จันด้วยนะครับ
ได้ค่ะเผื่อว่าจะเป็นแนวทางหรือว่าเป็นทางเลือกให้สำหรับลูกค้าของจันด้วยนะคะ การขนส่งก็คือสิ่งสำคัญในการขายออนไลน์ตอนนี้นะคะเพราะว่าถ้าขนส่งของเราไม่มีคุณภาพนะคะ
ครับ สินค้าก็จะเสียหาย
ใช่สินค้าก็จะเสียหายร้านอยู่แถวไหนคะ ร้านอยู่นครศรีธรรมราชนะคะอำเภอชะอวดตำบลเคร็งค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ
อ่า
ปาล์มพลาสติกเปลี่ยนชื่อแล้วเหรอครับ
<laughs>
ตอนนี้อยู่ที่
เคร่ง
หมู่ที่
3
หมู่ที่3ตำบลเคร็ง
อำเภอชะอวด
อำเภอชะอวดจังหวัด
นครศรีธรรมราช
ประเทศ
ไทยนะไทยแลนด์นะคะ
<laughs> ประเทศไทยนะครับ
ไทยแลนด์ยุค 4.0 นะคะ
ครับเห็นไหมครับมือถือสื่อสารสามารถใช้ประโยชน์ได้จริงครับ
ใช
ผมยอมรับเล่ยครับสุดยอดแม่จันนี้ครับแล้วก็ในบรรดากระจูดทั้งหลายนะครับ Talui Tamtawan ขอยืนยันเลยนะครับแม่จันขาย ถูกกว่าที่อื่นเยอะมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ ฝากอุดหนุนด้วยนะคะฝากอุดหนุนกระจูดแม่จันนะคะอย่าลืมนะคะ
ครับบอกไปแล้วนะครับคุณ
บอกไปแล้วนะคะ
ปาล์มเมสติกว่าแม่จันอยู่ที่ไหน
ค่ะ
อยากมาเที่ยวก็มาได้นะครับ
มาได้ค่ะมาได้ค่ะยินดีต้อนรับ
มาซื้อที่ร้านก็ได้นะครับ
ได้ค่ะได้ได้
ซื้อที่บ้านนะครับไม่ใช่ร้านครับบ้านครับ
ได้ได้ ได้เลยค่ะ
<laughs> มาเยี่ยมชมที่บ้านก็ได้นะครับ
แม่จันใจเฟซชื่ออะไรเผื่อมีคนตามมา
ใน Facebook ก็ใช้ชื่อกระจูดแม่จันเหมือนเดิมนะคะกระจูดแม่จันจันชื่อจันนะคะก็เลยกระจูดแม่เป็นคุณแม่แล้วนะคะเลี้ยงลูกด้วยนะคะก็เลยใช้เป็นกระจูดแม่จันนะคะ
เฟซ ครับ
ก็เลยเป็นที่มาของกระจูดแม่จันแบบนี้ค่ะ
ครับ ยินดีมากครับ
ค่ะ
ครับ
ต้องขอบคุณมากเลยนะคะที่มาเยี่ยมนะคะ
ครับ
แบบที่นอนลูกแมวเป็นยังไงคะ
แล้วก็ แบบที่นอนลูกแมวเหรอคะ
เผื่อคนรักสัตว์สนใจ
มัน อ๋อได้ค่ะมันก็จะเป็นกระจาดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะ
ครับพอดีมีผู้กำกับ Talui Tamtawan มาด้วยครับ
อ๋อค่ะผู้กำกับนั่งกำกับอยู่นะคะ
ครับ
โอ้ที่นอนลูกแมวอันใหญ่ประจำ
อันนี้นะคะไว้สำหรับแมวนอนนะคะแมวนอนอันนี้ค่ะ
อ๋อแมวนอนนี้คำว่าแมวนอนนี้ได้ยินมาจากไหนแล้วนะ
ไอ้นั้นลิ้นแมวคนละเรื่อง
อันนี้แมวนอนได้แมวนอนได้นะคะเขาจะเอาไปใส่แมวนอน
เทียบกับฝ่ามือ จะวัดกับฝ่ามือเห็นไหมครับ
ใหญ่มากค่ะใหญ่มากนะคะใหญ่มากนะคะลูกค้าค่ะใหญ่มาก
ใหญ่มากครับ ผมลงไปนอนได้ไหมครับ
ในมอ
ได้ได้คนสามารถลงไปนอนได้
มีคนรักสัตว์เยอะ
ใช่ค่ะเผื่อว่ามีคนรักสัตว์ฝากไว้ด้วยนะคะ ให้แมวนอนได้นะคะแมวนอนได้หมานอนได้ค่ะได้หมดเลยนะคะ
อันนี้ก็เช้าใกล้ปีใหม่แล้วพี่
อะไรนะ
ใช่อันนั้นกระเช้าค่ะกระเช้าขายดีมาก
น้อย เช้าใกล้ปีใหม่เอา
ลูกหมูลูกหมูก็นอนได้ครับ
กระเช้า ได้ค่ะ
ลูกหมูบ้านใคร
หมูป่าที่หมูป่า
หมูป่าคาเดมี่เหรอคะ
ครับหมูป่าคาเดมี่ก็นอนได้นะครับ
นอนได้หมดเลยนะคะ
กระเช้าใกล้ปีใหม่แล้ว
นั่นเป็นกระเช้า กระเช้าจะปีใหม่
กระเช้าไว้ใส่ของขวัญปีใหม่ให้กับ
ให้กับใครก็ได้ค่ะที่เราต้องการจะให้นะคะคนที่เรารักก็ได้นะคะหรือว่าใครก็ได้นะคะนี่เป็นกระเช้านะคะขายดีมากนะคะขอโปรโมทเลยว่ากระเช้าของเราขายดีมากแข็งแรงทนทานนะคะลูกค้าที่ซื้อไปนะคะจะรู้ว่ากระเช้าของเราแข็งแรงขนาดไหนนะคะรับน้ำหนักได้เป็น10กิโลเลยนะคะ
ได้ดมแล้ว
รับน้ำหนักได้เป็น10กิโลเลยนะ
สุดยอดครับ
นี่นะคะมีหลายสีให้เลือกนะคะมีหลายสีให้เลือกค่ะ แล้วก็ราคาไม่แพงค่ะราคาแค่150 บาทนะคะสำหรับกระเช้านะคะอันนั้นเป็นกระเป๋า อันนั้นเป็นกระเป๋าค่ะ
ผมชอบสีเขียวครับ
สีเขียวนะคะสีเขียวก็มีทุกสีค่ะมีทุกสีนะคะลูกค้าคนไหนที่ต้องการนะ
นะครับ เขียวแดง
ส้มมีธรรมชาติ
คะ สามารถสั่งได้หมดเลยทุกสีค่ะ
มีเหลือง มีน้ำตาล
ได้หมดเลย
หัวขาดไม่เอาหัวขาด
เอาหัวขาดอ๋อโอเคโอเคค่ะหัวขาดนะคะอันนี้ค่ะ
มีอะไรอีกครับอันใหม่ๆ
ใหม่ๆเหรอคะ
ตะกร้าแบบนี้ก็สวยกระเป๋าแบบนี้ก็สวยแบบนี้
ตะกร้ากระเป๋าได้หมดกระบุง
เอาสิครับ
อันไหนสวยครับ
อันนี้กระเป๋าเครื่องสำอาง
ผู้ กำกับจัดมาครับ
อ๋ออันนี้เขาจะติดแบรนด์ของเขาเองเขาจะติดแบรนด์ของเขาเองแต่ว่า
นี่ก็คือออเดอร์มาตามออเดอร์นี้สั่งตามออเดอร์
ใช่ออเดอร์อันนี้ไปอังกฤษนะคะไปอังกฤษออเดอร์นี้ไปอังกฤษ
ติดแบรนด์มานี่ออเดอร์ไปส่งไปอังกฤษนะครับ
อันนี้แบรนด์ของเขาเองนะคะอันนี้แบรนด์ของเขาเองนะคะเขาจะออกแบบมาเองนะคะแบบของเขาเนี่ยเขาจะออกแบบมาเองแล้วก็มาติดแบรนด์ให้เขาแค่นั้นเองค่ะ แล้วเขาก็
กระเป๋าใส่เครื่องสำอางก็สวย
อันนี้กระเป๋าใส่เครื่องสำอางนี่ใส่เครื่อง
ไหนอันไหนคือกระเป๋าเครื่องสำอาง
ลายสวย
สำอางค่ะ นี่ค่ะ
แล้วกระเป๋าอันไหนที่ว่าสายทำจากกกมั้งครับ
อันนี้ค่ะอันนี้ก็เป็นอันนี้เป็นสายธรรมชาติเหมือนกันอันนี้ก็กกค่ะอันนี้คือกกนะคะอันนี้คือกก
นี้เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน <laughs> ทีละอัน
อันไหนคะ <laughs> แม่ค้าก็จะไปเร็วนะคะความเป็นแม่ค้าจะสูงมาก
เออ
อันนี้นะคะอันนี้ก็สายจะเป็นหนังจะเป็น PVC นะคะจะเป็นหนัง
นี่นะครับมีผ้าแล้วก็มี
เป็นผ้า
เชือกรูดปิด
มีเชือกรูดได้นะคะ แบบนี้ค่ะ
เก๋ไก๋มากครับ
แล้วการออกแบบของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ
ครับปาล์มสติกสนใจ ส่งไปขายฟิลิปปินส์ไหมครับ
อ๋อยินดีส่งค่ะส่งได้หมดนะคะ อันนี้นะคะ จะเป็นผ้านะคะข้างในนะคะ
ผมอยากรู้ไอ้นั้น หูที่ว่าทำจากกกอันไหน
อันนี้คือกกอันนี้คือกกค่ะอันนี้คือกกนะคะอันนี้คือกกนะคะอันนี้คือกกที่อยู่ในน้ำเลยนะคะ
อันไหนคือกก
กกที่อยู่ในน้ำนะคะแต่ว่ากกนะคะลูกค้าขาจะต้องบอกเลยว่าจะต้องเลือกนะคะไม่ได้แบบว่าเอามาใช้ได้หมดทุกอันนะคะกกก็จะต้องเลือกนะคะต้องคัดว่า อันไหนใช้ได้อ่อนก็ใช้ไม่ได้แก่ก็ใช้ไม่ได้ต้องใช้แบบพอดีนะคะ
อ๋อต้องสาวสาว
ถ้าแก่เกิน ใช่ถ้าแก่ <laughs> ใช่ค่ะถ้าแก่เกินเนี่ยมันจะเป็นเสี้ยนเขาบอกว่าจะมันเป็นเสี้ยนนะคะเพราะฉะนั้นต้องคัด
ต้องหนุ่มๆต้นจริงๆมันผมเคยเห็น
ให้ดี แถวพัทลุง
ไม่แถวพลุ
เยอะ ใช่ป่าพรุก็มี
แถวเคร่งนี้นะครับเป็นสามเหลี่ยมเหมือนเหล็กขูดชาร์ปเลย
หน้าบ้านก็มี ใช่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 ค่ะ
ถูกไหม เออเพราะว่าเดี๋ยวจะดูคลิปต่อไปนะครับผมตั้งเวลาโพสต์ไว้ schedule โพสต์ไว้
โอ้ติดอยู่เอาไปแกงเผา มัน
จะเห็นว่าการเก็บ
ประมาณสี่หรือห้าใบไม่รู้เหมือน
ต้นกระจูดเก็บยังไงแล้วก็
มัน
คลุกโคลนยังไงแ
ต
ใช
ล้วก็คั
อน
่
ผิดกันแล้วกัน
ดยังไงแล้วก็มาตากยังไงแล้วก็
ต้องติดตามขั้นตอน
รีดยังไงใช้ลูกกลิ้งรีดด้วยเท้าแล้วก็ ต้นกกเป็นยังไงต้นกระจูดเป็นยังไง ผมโพสต์ไว้แล้วนะครับไม่จำไม่ได้ว่า คืนนี้หรือว่าพรุ่งนี้เช้า 2-3 วันนี้นะครับ2 วันนี้นะครับ
จะได้เห็น
คือ ตั้งแต่ ขั้นตอนในการไปตัดกระจูดที่โคนมันแล้วก็มาคัดเอาที่เขาเรียกอะไรอะกระจูดตายเอาที่ตายออก
ตัดกระจูด ใช่ใช่
ตอกเขาเรียกตอกใช่ไหมเอาตอกออกแล้วก็เหลือเฉพาะต้นที่สวยๆแล้วก็มาจัดความยาวให้มันพอดีกันแล้วก็ตัดปลายแล้วก็มาวัดความยาวมีไซส์2เมตร
ใช่ตอกค่ะตอก ใช่
1.5 เมตร 1 เมตรแล้วก็เอามามัดเป็นกำแล้วก็ไปคลุกโคล
ค่ะ
นประมาณ5 วิ
คลุกตม
แล้วก็เอาไปผึ่งการผึ่งมี2แบบแม่จะอธิบาย
อ่ การผึ่งมีสองแบบใช่ไหมคะ
แบบพัด
แบบว่า
แบบกับโจม
ใช่แบบกระโจมแบบกระโจมถ้าแบบบ้านๆพูดภาษาใต้ก็คือเนาะแบบเขาเรียกว่าเปลือเจน
อย่างว่าคือ
เรียกว่าเปลือ
เอามาได้เป็นส้มเป็นโจม
ก็ซุมเป็นซุม
เป็นส้มอ่ะ
เป็นสุ่มเหมือน
เป็นกระโจมนะคะแบบ
เออแบบส้มไหม
แบบรายอะนะ แบบรายรายก็คือว่า
แบบไล่ลำนะครับ เป็นพัดนะครับวางเรียงลายเป็นพัดแบบนี้ถ้าแบบกระโจมเขาก็แบบว่าอะไรนะสมมติมันเป็นกำ
วางใช่ วางเรียงกัน เหมือนนางงามเหมือนในที่นางงามไปเดินอะนางงาม
อ๋อมีนางงามมาถ่ายที่
มีนางงามมาถ่ายของพัทลุงของพัทลุงนะคะนางงามจะเดินบนเขาเรียกว่าอะไรอะเวทีเหมือนมีเวทีสำหรับกระจูดเลยอะกระจูดจะเป็นกระโจมกระโจมกระโจมแล้วก็นางงามก็จะเดินผ่านอันนั้นนะคะ
อ๋อ ครับ ครับ อ๋อ
จะมีอยู่
แบบโจมมาเลยแบบซุ้มไหม
นางงามการท่องเที่ยว
ใช่นางงามการท่องเที่ยว
แบบเขาลายเป็นสุ่มไหม
มาเดิน
ครับ อย่าลืมนะครับผมโพสต์ไปแล้วนะครับ
ฝากลูกค้าจันด้วยติดตามนะคะ ลูกค้าอยากรู้ขั้นตอน การทำนะคะ กว่าจะได้กระจูดแต่ละแบบนะคะ
ครับ
ฝากด้วยเมื่อคืนจันก็อธิบายไปแล้ว แล้วก็ฝากติดตาม Talui Tamtawan นะคะ เพราะว่า Talui Tamtawan ได้โพสต์เอาไว้นะคะ ฝากลูกค้าเข้าไปดูเลย
ลงไปถ่ายถึง
ถึงปรับ
<laughs> ในพรุเลยครับ แล้วก็เดินย่ำไปในพรุไปดูวิธีการเลือกการตัดแล้วก็การกำการคัดแล้วก็การ
ออกมาใหม่นะคะ แบบนี้ก็มีนะ
ตัดให้มันเป็นอะไรเป็นมัด
ใช่
ความยาวเท่ากันแต่ละมัดแต่ละมัดแล้วไปคลุกโคลนแล้วก็เอามาผึ่งตากแล้วก็
นี่
ตากสามแดด
ตาก3 เดท
เห็น
3 เดท4 เดท5 เดทเยอะนะคะ ตากหลายวัน
เห็นพี่ก็บอกผมว่าตากสามแดดของบ้านเขาตากสามแดด
หลายวันนะคะ
กินข้าวมั่งกันลูก
หลายวันมากนะคะ
สามแดดแล้วก็พอมันแห้งแล้วก็เอาไปรีดรีดมีสองอย่างรีดกับเครื่องกับรีดกั
ผ้ามัน ตัวมันก็สวยแบบนี้
เท้า
บเท้าเท้าใช้อะไรครับใช้ลูกกลิ้ง
แบบผ้าแบบ
ใช้ลูกกลิ้ง
ที่เป็นหิน หินกลมๆเป็นแท่ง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 
แต่นี่ก็เอาผ้าลาย
แท่งใหญ่ๆเนาะแท่งใหญ่ๆ
แท่งใหญ่ๆนี่สมมตินี่เป็นหินนะครับแท่งใหญ่ๆแล้วก็
เอามา
กระจูดเป็นเส้นแล้วก็เท้ายืนแบบนี้แล้วก็กลิ้งไปกลิ้งมาเพื่อให
แล้วก็เท้ายืนบนนี้นะ กลิ้งไป แบน
ดูดีเหมือนกันนะ
้มันแบนแบนเพื่อจะเอามาสานแบบนี้ครับ
ใช่
อ่า
กว่าจะได้แต่ละใบนะคะ นานมากด้วยนะคะ นานมากนะคะ
ไม่ต้องย้อมสี
ครับ
ไม่ต้อง
ขั้นตอนนี้
พอทำเสร็จก็ไปต้มก็ย้อมสี
หลายขั้นตอนมากคนทำนี้แบบโอ้โหชื่นชมมากเลยครับในความอดทนอุตสาหะของทุกคนนะครับ
ใช่ค่ะ
ทุกคนใน
ถ้าทำตอกมันละเอียดตั้มกันมันก็คัด
ชีวิต คนกระจูด
กว่าจะได้แต่ละชิ้นนะคะใช้เวลานานมากนะคะ
แบบใหญ่ก็มีใหญ่แบบนี้ก็มีเส้นคัดออกก็
ที่ผมมาเยี่ยมแม่จันเพราะว่าผมชื่นชอบแม่จันตรงที่ว่าไม่ใช่เรื่องนั้นนะครับขอโทษนะครับชื่นชอบที่ว่าสามารถใช้
ใช้กรรไกร
Facebook ในการไลฟ์ขายกระจูดได้จริงๆ
แล้วก็ขายได้
ดีด้วย
ดีด้วยค่ะ
ในราคาไม่แพง
ค่ะ
คำว่าไม่แพงนี่คือ อ่ะไปเช็คได้เลยตลาด
ราคาเป็นกันเอง
ไปเช็คในตลาดได้เลยนะครับ
เอาน้ำก่อน เอาน้ำก่อน
ตลาด ใต้โนด ตลาด เลน้อย แล้วก็มาดูในไลฟ์แม่จัน ยืนยันเลยนะครับแม่จันขายถูกจริงๆครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ